ไปร่วมงานกับพี่โดนะครับโอ้โหตอนนี้ก็ here we go เป็นที่เรียบร้อยครับเสือใต้บาเยิร์นโอเคปล่อยตัวซาดิโอมาเน่ให้กับอัลนาเซอร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่ต้องรอช้าครับลูกพี่ใหญ่อย่างฟราบิซิโอโรมาโน่ครับยืนยันว่าบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยได้บรรลุข้อตกลงกับอัลนาเซอร์ในการปล่อยตัวให้ซาดิโอมาเน่ย้ายไปค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบียนะครับ ดาวเตะชาวเซเนกัลคนนี้ย้ายจากลิเวอร์พูลมาอยู่กับบาเยิร์นในซัมเมอร์ปีที่แล้วครับแต่การค้าแข้งในเยอรมันของเขาไม่ได้สวยงามตามรอยกลีบกุหลาบเลยนะครับ มาเน่เค้นฟอร์มเก่งเหมือนอย่างที่เคยออกมาไม่ได้ครับยิงไปแค่เจ็ดประตูจากการลงสนามยี่สิบห้าเกมในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาลที่ผ่านมามาเน่ครับเจอการบาดเจ็บในเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วจนต้องพักยาวถึงสามเดือนและพอกลับมาก็โชว์ฟอร์มเนี่ยโอ้โหไม่เหมือนเดิมนะครับฟอร์มตกไปเยอะเลยซัมเมอร์เนี่ยครับก็มีข่าวอยู่เรื่อยๆว่ามาเน่จะโดนปล่อยออกจากทีมเหมือนกันและอัลนาเซอร์ก็ให้ความสนใจที่อยากจะดึงเขามาร่วมทีมล่าสุดไม่รอช้าครับลูกพี่อย่างโรมาโน่ก็ here we go ครับบอกว่าตอนนี้บาเยิร์นตอบรับข้อเสนอของอัลนาเซอร์เป็นที่เรียบร้อยและจะมีการดำเนินการเรื่องเอกสารก่อนจะตรวจร่างกายเกิดขึ้น หากทุกอย่างเป็นไปด้วยดีไม่มีปัญหาอะไรมาเน่จะกลายเป็นนักเตะจากยุโรปคนล่าสุดที่ย้ายไปเล่นให้กับอัลนาเซอร์แบบตามรอยมาเซโลโบรโซวิชเชโกโฟฟาน่าแล้วก็อเล็กซ์เตเลสครับนั่นยังทำให้มาเน่ครับได้ร่วมงานกับพี่ใหญ่อย่างคริสเตียโนโรนัลโดอีกด้วยนะครับโอ้โห ตอนนี้ก็ไปหมดเลยครับไปซาอุดิอาระเบียครับอัลนาเซอร์รอรับได้เลยครับซาดิโอมาเน่กำลังจะไปตรวจร่างกายก็ขอให้เขาโชคดีกับเส้นทางใหม่สำหรับซาดิโอมาเน่นะครับผม